ส่วนเรื่องของคนที่มีชื่อเสียงต้องเข้าไปในเรือนจำก็มีหลายคนครับ อย่างล่าสุดเนี่ยตำรวจก็ได้เข้าไปคุมตัวนายสันธนะ ประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลนะครับหลังจากที่เป็นคดีเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ถูกจับกุมในข้อหาร่วมกันรีดทรัพย์นักธุรกิจไต้หวันครับเมื่อเช้านี้ตำรวจคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง เจ้าตัวบอกว่าเมื่อคืนไม่ได้หลับเลย เดี๋ยวหลังจากนี้จะออกมาแฉนายพลอีกหลายคนด้วยแล้วทางคุณสันธนะเองก็เชื่อว่าเขาถูกกลั่นแกล้งโดนหักหลังหลังออกมาแฉขบวนการแก๊งสแกมเมอร์นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับนายสันธนะถูกตำรวจนำหมายศาลเข้าจับกุมกลางโรงแรมชื่อดังในกรุงเทพมหานครครับในข้อหาอุ้มรีดทรัพย์นักธุรกิจไต้หวันซึ่งเป็นคดีเก่าครับตำรวจชี้แจงว่าเป็นการจับตามหมายจับเพราะว่านายสันธนะไม่ไปพบอัยการแม้จะถูกออกหมายเรียกไปแล้ว2
ค่ะ
ครั้งแต่งานนี้ทั้งเจ้าตัวและทางภรรยาบอกว่าเป็นเพราะเรื่องที่ออกมาแฉบ่อนการพนันที่มีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังครับ
ผมโดนหักหลังเป็นคดีเก่าตั้งแต่ปี 64
ใครมันหักหลังใครอ่ะ
เชิญคุณพี่สันทนะ ทั้งการเมืองทั้งตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติคดีตั้ง4 ปีที่แล้วซึ่งมันผมมามอบตัวหมดไปแล้วที่โรงพักทองหล่อ
คดีอะไร
ที่เขากล่าวหาว่าผมไปอุ้มคนไต้หวันทางด้านหน้ามีแต่จะชี้เป้าว่าใครทำเว็บพนันอะไรรวมถึงฝ่ายการเมืองด้วยแต่ขณะนี้มันมั่วกันผมนี่เปิดศึกกระโจกคนหนึ่งก็พอแล้วจะมาสันทนะอีกคนเดี๋ยวมันก็สังคมมันก็จะวุ่นวาย
7 ปีกว่า เรื่องมันควรจะจบแล้วไม่ยอมจบ พวกคุณกระทำกับประเทศเยอะแยะมากมาย ไม่เลิกไม่ลา ไล่มาเลยตั้งแต่นักการเมือง เจ้าหน้าที่รัฐ
ใน iPad นี้มีอะไรอยู่
มีผลต่อการเลือกตั้งครั้งต่อไป เจ้าหน้าที่รัฐไม่รู้กี่หน่วยงานแล้วอะเอกสารอะมีทั้งหมดส่งไปแล้วอะไรแล้ว ยิ่งส่งก็ยิ่งไถกัน
โอ้โห พูดแบบนี้เหมือนทิ้งบอมเลยนะ
มีผลต่อการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วยนะ
นั่นนะสิ พูดแบบนี้แต่ว่าเมื่อสักครู่คุณสันธนะก็บอกว่าตำรวจเนี่ยกลั่นแกล้งเขาคดีของเขาเนี่ยมันจบไปนานแล้วตั้งแต่4 ปีที่แล้วเขาก็มอบตัวไปแล้วนี่ แต่จริงๆแล้วมันเป็นคดีเดียวกันก็จริง
ครับ
แต่ว่าเรื่องมันอยู่ชั้นอัยการ อัยการก็เรียกตัวคุณสันธนะมา แต่คุณสันธนะไม่มาบ่ายเบี่ยงมาตลอดอัยการก็เลยมีคำสั่งให้ตำรวจมีการออกหมายจับอีกครั้งหนึ่งจนนำมาสู่การจับกุมเมื่อวานนี้ล่ะค่ะ
ครับ
ซึ่งหลังจากคุณสันธนะถูกคุมตัวไว้สอบปากคำตลอดทั้งคืนค่ะ เมื่อเช้านี้คุณสันธนะก็ถูกตำรวจสน.ทองหล่อนำตัวไปส่งให้กับอัยการ เพื่อส่งฟ้องยังศาลอาญากรุงเทพใต้ ในข้อหาร่วมกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจรร่วมกันเรียกค่าไถ่ข่มขืนใจผู้อื่น พยายามฆ่าและมีอาวุธในครอบครอง โดยตำรวจก็เตรียมที่จะยื่นคัดค้านการประกันตัวด้วย ซึ่งเมื่อวานนี้นายสันธนะถูกจับพร้อมกับลูกน้อง ระหว่างถูกนำตัวออกจากสน.ทองหล่อก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาไม่ได้หลับเลยก่อนจะขึ้นรถไปและบอกอีกว่าหลังจากนี้แหละจะออกมาแฉนายพลหลายคนว่ามีส่วนพัวพันอะไรบ้างในคดีที่ผ่านมาค่ะ
ที่บอกว่าพลตำรวจเอกไอ้ใครอะที่โทรหา บอกได้ไหม
เดี๋ยวผมจะเอาชื่อคนที่ผมร้องเรียนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติในพลกี่คน แล้วก็ใครบ้างเกี่ยวข้องอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะเอาให้พวกเราเพราะผมร้องเรียนจริงมีเอกสารนะ
แม้ในส่วนบอกว่าหากเข้า
แล้วกี่พลตำรวจเอกที่ผมร้องเรียนในสตช.ยังรับราชการอยู่กี่พลตำรวจโทกี่พลตำรวจตรีในหนังสือร้องเรียนผมมีหมด
และเมื่อวานนี้ตอนถูกจับเนี่ยก็มีการกระทบกระทั่งกันนะกับพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ค่ะ
ถึงเกิดขั้นเกิดเหตุปัดหมวกออกด้วยนะถึงกับปัดหมวกเนี่ยนะครับ
อืม
<laughs> ซึ่งนี่ทางคุณสันธนะเองก็บอกว่าเมื่อตำรวจมาจับกุมโดยไม่ให้เกียรติแบบนี้มาพยายามใส่กุญแจมือผมผมก็ไม่ต้องให้เกียรติหรอกครับแม้จะเป็นนายพลหากไม่ให้เกียรติผมผมก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติกลับเพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินว่าผมทำผิดครับ
ก็หลายคนสงสัยนะเอ๊ะทำไมถึงมีเรื่องมีราวกันหรอกับทางผู้การสืบนครบาล คุณสันธนะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นคู่กรณีกันมาก่อนนะคะสมัยที่ทางพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เนี่ยเป็นผู้กำกับการสน.คลองตันนั่นเองค่ะส่วนกระแสข่าวว่าจะลงสมัคร รับการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยคุณสันธนะบอกว่ายังไม่เปิดเผยพรรคและย้ำว่าเป็นเรื่องแบบนี้หัวหน้าพรรคเท่านั้นที่จะตัดสินใจและสำหรับคนชื่อเนและหนูพบกันบนเส้นทางการเมืองมีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าตำรวจสามารถคุมตัวผู้ต้องหารายที่ 5 ในคดีเดียวกันได้แล้วและอยู่ระหว่างการนำตัวส่งให้พนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อก่อนส่งศาลอาญากรุงเทพใต้ในช่วงบ่ายของวันนี้ล่ะค่ะ ก็คือความตั้งใจของคุณสันธนะเนี่ยตั้งใจว่าถ้าหากว่าเสร็จสิ้นคดีแล้วตัวเองก็อยากจะลงสมัครรับเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้ด้วยนะ
ครับ โอ้นี่นะเดี๋ยวเราดูว่าที่สุดแล้วจะมีผลอย่างไรศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหรือไม่นะครับแต่ทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานและตำรวจเองก็ทำทุกอย่างตามกฎหมายตามขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ